เตรียมตัวเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์นั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะเราก็จะมีกิจกรรมค่ะร่วมสนุกนะคะ แจกของรางวัลเลยนะคะ ตอนนี้เราจะให้ทุกท่านนะคะมายืนโชว์ตัวทางด้านหน้าเลยนะคะ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
แล้วพอดีวันหนึ่งก็มาเจอแบรนด์แบรนด์ของพี่บีค่ะเพราะว่าลองถามเพื่อนดีพอพอดีเพื่อนซื้อก่อนโอเคเราลองใช้ตามมั่งปรากฏว่าสิวอุดตันมันลดลงค่ะก็เลยนอกจากนั้นก็เลยแบบว่าเริ่มใช้ตัวอื่นต่อไปแล้วแล้วมันก็โอเคสำหรับผิวของเราจึงเริ่มตัดสินใจมาเป็น
อะคือแบบมันคืออะไรสารเคมีไม่รู้เรื่องเลยทั้งที่ก็คือตอนม
ค่ะ ค่ะ
หกก็เรียนมา แต่คือแบบโอ๊ยหน้าก็ไม่เคยแต่งคือตลอดชีวิตมาหาหมอสิวนะคะใช้แต่ของหมอไม่เคยสนใจเลยเครื่องสำอางความสวยความงามไม่เคยรู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
จะทำได้ไหมนี่ตอนนั้นตอนก็คิดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ด้วยความที่ว่าพอเราคลุกคลีกับมันทุกวันแล้วมันเป็นเหมือนกับชีวิตของเราไปแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ทั้งดูหน้าคน
ใช่
ก็รู้สึกว่าธุรกิจนี้สามารถเติบโตต่อไปได้เรื่อยๆใช่ไหมคะค่ะ
อืม ก็หลังจากแบงก์อนุมัติแล้วก็ ก็ธุรกิจก็เดินต่อไปในการที่ว่า